สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำหมูทอดงา สีสวยๆแบบนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มใน ทำง่ายขายคล่องอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของหมูนะคะอ่าหมูเราจะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ค่ะสันคอสันนอกนะคะเนื้อแดงได้หมดนะคะหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการจากนั้นเราก็จะนำเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะมาผสมกันเพื่อที่จะเตรียมนำไปหมักหมูกันค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพอได้ที่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเตรียมนำมาหมักหมูกันค่ะ นวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ค่ะส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่ผงฟูลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ อ่านวดส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีค่ะ ต่อไปใส่งาขาวลงไปค่ะ จากนั้นนะคะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็จะใช้เวลาหมักหมูอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ทำขายแนะนำให้หมักไว้หนึ่งคืนนะคะก็จะทำให้หมูของเราเนี่ยกรอบนอกนุ่มในฟูนะคะและที่สำคัญคืองาติดดีด้วยนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดนะคะ เราก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้หมูของเรานี่เหลืองกรอบตามที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับหมูทอดงานะคะ สีสวยๆกรอบนอกนุ่มในทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ